สวัสดีคุณผู้ชมชาวRoblox ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เนื่องจากตอนนี้ Squid Game ซีซั่น2เป็นกระแสมากๆเลยนะครับผมก็เลยจะมาเล่นแบบ Squid Game กันนะครับ แบบที่ผมชอบมาก ผมเล่นมาละ มากด play เลย กดแบบ multiplayer
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ทำไมไม่เข้า
ใจเย็นๆเดี๋ยวจะจอย
กดมาติด กดมันติดดิ
ใช่ไงกด multiplayer กด create นะครับผมกดซีซั่น2ดีกว่าซีซั่น2สนุก as costume อันนี้ costume ของเราเพื่อนๆของผม
ทำไมอ่ะทำไมมันเข้าไม่ได้
เอาน้ำนายมา ไม่เอา costume ได้ไหม
อย่าเพิ่งเพย์ก่อนได้ไหมอ่ะทำไมเข้าไม่ได้
เอาผมขอเรื่องใหม่เรื่องใหม่เรื่องใหม่เอาใหม่ใช่มาแล้วครับ น้องผมมาแล้ว
แต่ว่าทำไมไม่เข้า
โอ้โหรอตั้งนานอ่ะมีคนเข้ามาแล้ว ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมขอจะนับ5 4 3 2 1ถ้าใครไม่ยอมเข้ามา ผมจะตดฟ้าละ5 4 3 2 1เริ่ม
สวัสดี คน
ผมเป็นผู้เล่น
นายมาละ
น้ำนายว่าไงโอ้โห กว่าจะได้ตั้งนานนะครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ผมเล่นไว้ ผมชนะไปประมาณ2ตาได้
ทำไมไม่มีวอลเลย
มีกี่วอนอะ0ชนะก็คือ0ก็คือตัวเองมี0วอน เงินวอนเป็นเงินเกาหลีนะครับ
นี่ไงไม่บอกแล้วทำไม
ไอ้นุ๊บหนึ่งมา
นักออบบี้
เฮ้ยมาเก่งจัง มานะครับ รอบนี้
เอาไปได้ยังเนี่ย
รอก่อนรอบนี้เราจะมี4 5 6ผู้เล่น
เอาแล้วเพื่อนล่ะ เพื่อนเราล่ะ
ไงเพื่อนเราอะ ผู้เล่น4 4 4ผมชอบนะผู้เล่น4 4 4เขาแบบ ถึงแม้จะตายไวแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
ทำไมเริ่มวงกลมแล้วมาเริ่มคนใครจะมาอยู่ในวงกลมมาอยู่ได้ นั่นไงเพื่อนเรา
ตอนนี้นะครับ ผู้เล่นครบยังเนี่ย ต้องมี4 5 6 กี่หุ้นกี่หุ้นแกเป็นผู้หญิง
ครบแล้วครบแล้ว
แต่ไม่เป็นไร เริ่ม
อุ้ยเอาใครกด
เผื่อเขากดเริ่ม เริ่มแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มยังเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวผมรอผู้เล่นก่อนนะ ผู้เล่นเขายังมาไม่หมดเลย ทุกคนรู้ไหมว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่เกม ถ้าเราเล่นเกมนี้แพ้ เราจะตาย
ทำไมลืมไปทำไมลืมเปิดเสียง
ไม่เป็นไร
เอาแต่ทำไมเปิดไปละ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้ทำไมเปิดไป
มาแล้วครับ หยุด
เพื่อนตายไปก่อนเลย
นายระวัง ผู้เล่น108ถูกกำจัด เด้งไว้ เด้งไว้
ไม่กล้ามองข้างหน้าเลยอะ
เออทำไมอ่ะทำไม
มองก็ได้ ดูเวลาให้ด้วย เหลือกี่นาที
ตอนนี้แต่ละคน เริ่มถูกกำจัดแล้วนะครับ ไอ้นุหนึ่งนี่ก็ไปไกลเกิน โอ้โห ตายสอง double เลย หยุด เด้งไว้
หน้าน้ำลายอยู่เด้ใกล้ถึงแล้ว
ทำไมน้ำนายอยู่นำเลยอะเหมือนกี้คุณนำอะ
มันมีคนเข้าไปแล้วคนหนึ่ง
เอาหยุดเด้งไว้ เอาเหรอไอ้นุหนึ่งแน่นอน ผู้เล่นนุหนึ่งอะ
เย่ ได้แล้วเย่ แล้วอีก30 วินะครับ
อุ้ย30 วิแล้ว เร็วหันไปสิ หันไปสิ
ตัวมีกุญแจปะ
ไม่มีอ่ะ
ทำไมก็ไม่มี
น่าจะเป็นแบบเซิร์ฟแบบ
จะฆ่าเพื่อนไง
โอ้โหผมเกือบไม่รอดแล้วมั้ยท่านผู้ชม 2 1 ตายหมด
แล้วเมื่อกี้น้ำลายกระโดดสูงมาก
โอเค น้ำนายรอดคุณนุ้หนึ่งรอดไหมคุณนุ้หนึ่งน่าจะไม่รอดอ่ะ
รอดเท่านั้นเข้าคนแรกเลย
เอานุ่ม หนึ่งอยู่ไหน
คนแรกเลย คนที่เป็นเพื่อนจอยตามเรามาใช่ปะ
นุ่มหนึ่ง หรือว่านุ่มหนึ่งออกไปแล้ว ไอ้นุ่มหนึ่งยังไม่ออกไอ้นุ่มหนึ่งรอด คือถ้า multiplayer น่าจะแบบ move เอง
อ่ะออกมาแล้ว
อ้าวรอบนี้3 double 2 3คน
น้ำลายจะอยู่คนที่สามอ่ะ
น้ำ โห
แล้วน้ำลายเล่นเกมอะไรนะมาเก็บ
มาเก็บ <laughs> นายน้องผมได้เก็บมาเก็บไปเร็ว นุ่มหนึ่งทำไม่ได้นะเพื่อน ไม่งั้นเราตายกันหมดแน่ เอาลุย สุดยอดเพื่อน เยี่ยมมากเยี่ยมมากเดี๋ยวฉันจะเอาหินลอยฟ้าเอง
เหลือแค่น้ำลาย
ความหวังอะอึ๊บ
เขาบอกคือตู
อุ้ย อุ้ยไม่รอดไม่ นั่นแหละเกือบ โห
เอาละตาตูละ
ถ้าของจริงเขาจะบอกไม่ผ่านน้ำไอ3 2 1เอาผ่านแล้วผ่านแล้วเร็วเร็วเร็ว40 วิสุดท้าย เร็วผู้เล่น258เดี๋ยวเข้า258เร็ว ผู้เล่น258วางเร็ว เร็ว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 เดี๋ยวดอกแชร์จีไม่งั้นพวกเราตายหมดแน่
กดเลย
โดะ 1 2 3 4 5เร็วเร็วเร็ว10 วิสุดท้าย เดินเดินเดิน รอด ชัวร์ นั่นไงผมรอด น้ำมารอดไหม
เออทำไมน้ำมันอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ หรือว่ายังไม่วับ
เออแต่ว่าเห็นรอยฟ้าตัวมาอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ
เออทำไมผู้เล่น00 001ตัวเองผู้เล่นอะไร
ก็001เหมือนกัน001กันหมดทุกคนแหละ ตอนนี้นะครับผมรอดแล้ว
ทำไมมีตูคนเดียวที่ไม่ได้วาร์ปเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะบั๊กอะ แต่พี่อา warp อะ เหมือนน้องผมจะไม่ได้ warp นะครับ ก็เลยแบบ อะไรไม่รู้ ไปเกมต่อไปกันเลยนะครับ
ออกมาแล้ว
มานาย เกมนี้ครับต้องมีความสามัคคีสามัคคีคือพลัง
ทำไมจะอยู่ตรงนี้ ไปอยู่กับน้ำนายไหม
อย่าออกไปนะถ้าออกไปคือทุกคนจะตายนะครับมันเหมือนเป็นการโกงอ่ะ มันเหมือนเป็นการโกงอ่ะ
เฮ้
ถ้ามันมีท่าเต้นก็ดีนะครับ ลิงยังมากล่องมาแกง มาแล้วครับโอ้โห กี่คนอะ7 คน7 คนไหมเข้าไปเร็ว7 คนมาอยู่ไหนอะ7 คนช่างมันเถอะ7 คน7 คนเข้ามาเร็ว
นี่เร็วนี่เร็วเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย7 คน7 คนปิด
ไม่ทันละ ทำไมมีคนเข้ามาเกตูดกันเยอะมากเลย
ไม่รู้สิ ขอพักหน่อยขอพักหน่อยเดี๋ยว ดูดิข้างนอกเขาจะตายกันมากแค่ไหน
ไปเกตูดด้วย
โอ้โหท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมผมเปิดเสียงดีกว่า เอาทำไม พวกข้างในตายอ่ะ ผมตาย
น้ำนายก็ตาย
ท่านผู้ชมผมตาย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลุย
ก็ไม่เอาเดี๋ยวโดนท่านนั่นสู้คืน
แต่ยามต้องใช้ Robux นะนาย
เอาเหรอ
กาต้องใช้ Robux งั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจ แล้วผมจะได้มีเงินด้วยนะครับ
เย้ขึ้นได้แล้ว
ในการ ถ่ายทำคลิปน้องผมนี่เซียน obby จริงๆนะเนี่ย คือแบบตลอดการถ่ายคลิปของผมที่ผ่านมานี่คือแบบ
ที่แบบว่าเล่น Minecraft อะไรเนี่ย
ใช่ตลอดการถ่ายครับ ถ่ายคลิปที่ผ่านมา
เย้
น้องผม ไปกลับเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยไปบอกที่อื่นแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะ
กระโดดถึงด้วย เรามี4
ออกนอกลู่นอกทาง
เรามี4 4 6เพราะว่ารวมพวกเราสองคนไปเลยไป
ผม000ผมศูนย์น้ำนาย001ผม 000
เอาเหรอ ทำไม001อ่ะ
ไม่ใช่เรา อันนี้000อันนี้000อันนี้001แล้ว
เร็วกดเลย
ไม่ใช่มานี่ต้องรอเอาเวลารับวิ ตาย ลองหลบข้างหลังดูสิ ไม่รู้อาจจะไม่รอดก็ได้นะครับท่านผู้ชม ตาย
เมื่อกี้ทำไมโดนชนอ่ะ
มาครับท่านผู้ชม ดูดิจะมีใครตายไหม เอาตาย
ตัวเหรอไม่ใช่
ใช่ตาย
ตัวอีกสองแล้วนาย
นายกลับไปก่อนแล้วกันรู้สึกว่า โหมด multiplayer เล่นนะยิ่งยากมากเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็เล่นไม่ผ่านสักทีนะส่วนใหญ่ตายรัวๆเลย ครั้งแรกก็เข้าไม่ได้ครั้งที่สองก็ตายแล้วครับ ผม เพราะว่าโหมด multiplayer มามันก็อาจจะเย็นยาก เล่นยากนิดหนึ่งนะครับโอเคสำหรับนี้ก็ไปเจอกันครับ
แค่แป๊บเดียวนะ
ไม่เป็นไรเพราะเราเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เราทำคลิปแป๊บเดียวนะครับ